ว้าวว้าวว้าว
ว้าว พ่อต้องไปนั่งฝั่งนู้น หืม อาจิน สวัสดี ขึ้นรถไฟบ๊อบบ๊อบเหรอลูก บ๊อบใช่รถไฟบ๊อบไหม
โทมัสหรือบ๊อบ
โทมัสหรือบ๊อบ รถไฟโทมัส เออ นี่ไงนี่ไง รถไฟเลี้ยว
ค่ะบัตรรถไฟหนึ่งใบนะคะ สามารถใช้ได้หนึ่งรอบค่ะ ขึ้นลงได้ทั้งหมด สิบเอ็ด จุดจอดนะคะ
เอาเขาขึ้นยืนนี่แหละแม่เขาอยากยืนเอาเขาขึ้นยืน
นักเที่ยวสามารถลงชมสัตว์นานเท่าไรก็ได้ค่ะจะมีรถไฟวนมารับท่านทุกๆ
นั่งไงอ่ะ
ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ขึ้นได้ทุกขบวนค่ะ กรุณาอย่าทำบัตรหายนะคะ
ขึ้นได้ตลอดเลยเราขึ้นรถไฟได้ตลอดเลย เห็นไหมคิดเห็นไหมขี่รถไฟบ๊อบบ๊อบ สนุกไหม
เรียนจะนั่ง
สนุกไหมลูกหืม สนุกไหมเอ่ย
ไหนพี่ฟัง
ว้าว เห็นพี่กวางแล้วกวางเรนโบว์แล้ว ไหน
ฟังไหมลูก
ไหนชินมาตรงไหนเมื่อกี้เนี่ยมาดูสัตว์อะไรลูก มาดูตรงนี้เหรอ ใช่ไหม
ขวามือด้านหน้าอาคารสีฟ้านะคะ จะเป็นอาคารโชว์แมวน้ำและความสามารถของสัตว์แสนรู้ค่ะ
อยู่ไหนนะ
วันนี้ทำการแสดงทั้งหมดสองรอบนะคะ ห้าโมงเช้าแล้วก็บ่ายสองโมงค่ะ อัตราค่าเข้าชมผู้ใหญ่ สี่สิบ บาทนะคะ เด็กเล็ก ยี่สิบ ค่ะ ติดกันจะเป็นเพนกวินนะคะ ตรงนี้ชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ชมได้ตลอดทั้งวันนะคะ
อ๋อ
เราไม่ได้โชว์
จุดจอดรถด้านหน้าจะเป็นจุดจอดรถพิเศษค่ะสัตว์โลกใต้น้ำนะคะ
เราไม่ได้เข้าดูเลย
ด้านในจะมีฮิปโปแคระแล้วก็ตัวนาคค่ะ จุดนี้ถ้านักท่องเที่ยวสนใจสามารถลงชมได้นะคะ
ไม่ลงครับ <laughs> เอาตลอดทางเลย ว้าว
อ๋อเมื่อกี้กินมาดูฮิปโปใช่ไหม
ฮิปโปอยู่ไหนไอ้กินเห็นตรงไหน
ฮิปโปอยู่ไหนนะ ทิ้งเข้าไปตรงไหนลุงเมื่อกี้ อ๋อเข้าตรงนี้เลยเหรอ กบอยู่ไหนนะทีเนี้ยกบ
ไอ้กบใหญ่อยู่ไหน
พ่อก็มองพ่อกับแม่ก็หาไอ้ที่เห็นกาไหม กา
ค่ะซ้ายมือนะคะจะเป็นที่อยู่ของเต่ายักษ์อันดาบาค่ะ เต่าบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกนะคะ
ว้าว
เต่าที่พี่บอก
พี่เต่ายักษ์
ค่ะติดกันจะเป็นเต่าซูคาต้าค่ะ
อืม
ส่วนด้านในตัวอาคารกบยักษ์นะคะ จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก งูมีพิษและไม่มีพิษรวมถึงงูยักษ์อนาคอนดาค่ะ
ว้าว
มีอนาคอนด้าด้วยเหรอกิน กินเห็นน้ำตกไหม แม่สัญญาว่าแม่จะพามาดูน้ำตก
นี่จะทำที่จอดรถ เราจะมีจระเข้
ซ้ายมือนะคะจะเป็นที่อยู่ของเต่าหกเหลืองค่ะ ด้านในจะเป็นจระเข้น้ำจืดนะคะ เขาจะไม่แสดงความดุร้ายค่ะ ถ้าไม่ถูกรบกวนนะคะ ถัดมาทางด้านขวามือค่ะ จะเป็นที่อยู่ของลิงชิมแปนซีนะคะ เป็นลิงที่ไม่มีหางค่ะ มีความเฉลียวฉลาดมาก สามารถลอกเลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์ได้เกือบทุกอย่างนะคะ ซ้ายมือถัดมาค่ะ จะเป็นที่อยู่ของตะโขงหรือว่าจระเข้ปากกระทุ้งเหวนะคะ
เออสวนสัตว์ด้วยเนี่ย
เขาดูใกล้มากเลย โอ้โห ตัวนั้น
ติดกันจะเป็นอาคารข้างห้าสีค่ะ เขาจะมีลูกน้อยชื่อว่าสายใยนะคะนะว่าเป็นข้างที่สวยที่สุดค่ะ
มาแล้วไง
และถัดมานะคะจะเป็นเกาะชะนีค่ะ ที่นี่จะมีชะนีทั้งหมดแปดเกาะสามสายพันธุ์นะคะ ชะนีมือขาว ชะนีแก้มขาว และชะนีมงกุฎค่ะ และชะนีเขาจะมีแขนที่ยาวกว่าขานะคะ เขาจึงใช้การห้อยโหนแทนการเดินค่ะ
เห็นไหม เห็นไหม ชอบไหม ชอบ ไอชินชอบครับ ไอชินได้ขี่รถไฟบ๊อบบ๊อบด้วย ว้า
ค่ะถัดมาทางด้านขวามือค่ะ
ว
จะเป็นที่อยู่ของบัวแดงนะคะ เป็นวัวป่าชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายวัวบ้านค่ะ
ว้า ว
มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ประเทศนะคะ ไทย ลาว พม่า เวียดนามค่ะ
วัวแดง วัวแดง เหมือนคาราบาวแดงไหม เหมือนไหมล่ะ ว้าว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  ไอ้จ๋อ ไอ้จ๋อ ร้านนั้นเราเห็นอยู่ตรงไหนเนาะ ร้านค้าร้านนั้นเนาะ
ไม่ชอบ
ได้ขี่รถไฟดังใจอยากแล้ว ได้ขี่รถไฟแล้วเห็นไหม ชอบเลยได้ขี่รถไฟ
อันนี้จะวนรอบโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะปั่นจักรยานแล้ว
ค่ะทางด้านขวามือนะคะ บ้านหลังแรกนะคะ ลีเมอร์หางแหวนค่ะ
อ่า
ติดกันค่ะจะเป็นลัฟลีเมอร์นะคะ ถัดมาทางด้านซ้ายมือค่ะ จะเป็นนกฟลามิงโก้นะคะ มีทั้งหมดสามสายพันธุ์เลยค่ะ
นกที่ชินมาดูไงลูกนอนแล้วไอ้นกโอ้โห
นกหลับไอ้คือ
ตัวใหญ่มากเลย
ตรงนี้ตรงนี้ชอบของที่อ่ะ
ไหนฮะ สามสายพันธุ์
ชอบความ รู้
ค่ะซ้ายมือด้านในตัวอาคารค่ะ จะเป็นนกยูงขาวนะคะ
เป็ด โอ้เราไม่ได้เข้าไปดูนกยุงตัวดี นกยุงขาววันหลังเดี๋ยวเรามาอี
ค่ะและติดกันจะเป็นเป็ดกาเป็ดป่าค่ะ
ก เป็ดแก้บก้าวนนเป็ดป่าเป็ดบินได้ลูก
ค่ะซ้ายมือด้านในตัวอาคารนะคะ จะเป็นสัตว์ตระกูลแมวค่ะ จะมีแมวป่าแมวดาวเสือป่าเสือกระต่ายเสือลายเมฆนะคะ
ตึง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  ตึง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  คุณเป็นคนถ่ายได้ไหมมันจะอุ้มลูกยืนตรงนั้นเนี่ยคุณผมจะอยู่ตรงนั้น ลองมันขึ้นได้แล้ว ตึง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 นี่มีผู้โดยสารขึ้นกับเราแล้ว แล้วเรามีผู้โดยสารขึ้นแล้วครับผม
ไปดูช้างดูยีราฟแล้วเรากลับบ้านไปนอนดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมีผู้โดยสารเยอะแยะเลย นู่นรถไฟเรายาวมากเลยยาวไปถึงข้างหลังเลยลูกเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม <laughs> นั่นไงเห็นพี่เขาไหม พี่เขามาขึ้นรถด้วยแล้วเราไม่วังเวงแล้ว
เป็นไรลูกเป็นไร
อืมดีใจ
ดอกงิ้วเหรอใช่ดอกงิ้วไหม ใช่อ่ะมันไม่
ยินดีใจ
มีเกสรให้จับเหมือนดอกงิ้ว
ไปแล้
ค่ะพร้อมแล้วขออนุญาตออกตัวรถค่ะ
วรถจะออกแล้วรถไฟออกแล้ว ปูนปง ว้าว
ซ้ายมือถัดมานะคะ จะเป็นที่อยู่ของสมเสร็จและหมีขอนะคะ ติดกันค่ะจะเป็นควายป่าแอฟริกาค่ะสมาชิก Big Five ตัวแรกของเราเลยนะคะ เขาจะมีนิสัยดุร้ายค่ะ ไม่สามารถนำมาเลี้ยงเหมือนควายไทยบ้านเราได้นะคะ
<laughs> ไฟ ใช่ไฟลูกไฟ
ถัดมาทางด้านขวามือนะคะ ค่ะบ้านหลังแรกนะคะเลี้ยงผาใต้ค่ะ ติดกันจะเป็นที่อยู่ของเก้งเผือกนะคะ ลักษณะของเขาตัวสีขาวตาสีแดงค่ะ
อือฮะ
สามารถหาชมได้ยากนะคะ เพราะโดยปกติแล้วเก้งจะตัวสีน้ำตาลนะคะ และติดกันค่ะจะเป็นแกะบาบารีหรือว่าแกะภูเขานะคะกีบเท้าของเขาจะแข็งแรงค่ะ สามารถปีนป่ายภูเขาได้นะคะ
รถไฟรถไฟสวนสัตว์ถึงไหนร้านขนมร้านไหนที่เราจะซื้ออะ <laughs> เอาอันนั่นเดี๋ยวคุณแบงอันนั่น
มองตรงไปทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นอาคารจัดแสดงลิงค่ะ จะมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
ว้าว
ซ้ายมือถัดมาค่ะ จะเป็นที่อยู่ของสมเสร็จหรือผสมเสร็จคู่แม่ลูกค่ะ คุณแม่สายฝนและน้องชื่นฉ่ำนะคะ นอนอยู่ด้านในเลยค่ะ สมเสร็จเป็นหนึ่งในสิบเก้าสัตว์ป่าสงวนของไทยนะคะ
พี่ครับ พี่ครับ จอดร้านนี้ให้แป๊บหนึ่งได้ไหมผมซื้อขนมแป๊บหนึ่ง แต่คุณถือไว้ให้หน่อยผมยังไม่ได้ปิดผมจะไม่ปิด
จุดจอดรถด้านหน้านะคะ จะเป็นช้างแอฟริกาค่ะ สามารถหาชมได้ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ค่ะจุดนี้ถ้านักท่องเที่ยวสนใจสามารถลงชมได้นะคะเดินขึ้นไปจะมียีราฟม้าลายนกกระจอกเทศนะคะ
แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อซื้อนี่ให้กิน
ค่ะนักท่องเที่ยวสามารถรอรถที่จุดยีราฟได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินย้อนกลับลงมานะคะ
ช้าง
อ่าพร้อมแล้วขออนุญาตออกตัวรถค่ะ
คุณพ่อมีอะไรให้
อากิน
ขอบคุณครับก่อนครับผมก่อนผม
ขอบคุณครับก่อน ครับผมว้าว <laughs> เดี๋ยวค่อยเปิดโลกได้อะไรกินได้อะไร
กินได้อะไรพ่อซื้ออะไรให้กิน
ซื้ออะไรให้ เหมือนเลยไหม เหมือนเลยไหมเหมือนในการ์ตูนเลยไหม หื เหมือนกันเลยเดี๋ยวเราไปแกะบ้านเราไปแกะบ้านเนาะ
เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อย เก่งมากโอ้ใหญ่เลย
โอ้อันใหญ่ไหม ใหญ่ไหม โอ้กระสอบทรายมีนักมวย
ซ้ายมือถัดมานะคะจะเป็นที่อยู่ของจิงโจ้แดงค่ะ
จิงโจ
นอนอยู่ด้านในเลยนะคะ
้
เป็นสัตว์พื้นเมืองของประเทศออสเตรเลียค่ะ เพศเมียก็จะมีกระเป๋าหน้าท้องนะคะ ไว้สำหรับเลี้ยงลูกตั้งแต่ทารกจนถึงหนึ่งขวบค่ะ
ว้าว <laughs>
ค่ะและติดกันนะคะ ตัวเล็กๆด้านในค่ะ จะเป็นเบนเน็ตวอลลาบี้นะคะ ส่วนด้านในตัวอาคารจะเป็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยค่ะ ตัวสีเทาคอสีแดงนะคะ ติด
อ๋อ
ติดกันนกสกาเลตไอบิดค่ะ หรือว่านกช้อนหอยแดงนะคะ ค่ะ ตัวสีส้มค่ะเกาะอยู่ด้านบนเลยนะคะ
นกอะไรนะนกเอี้ยง
และติดกันนะคะ จะเป็นที่อยู่ของนกกระเรียนหงอนผู้เทาค่ะ
นู
ยืนอยู่ใต้ต้นไม้เลยนะคะ
่นอยู่ใต้ต้นไม้เรานู่น อืม
ติดกันนะคะ จะเป็นนกกระเรียนหงอนผู้ดำค่ะ นกทั้งสองชนิดนี้ก็แตกต่างกันเพียงสีขนเท่านั้นนะคะ
อืม ถือดีๆถือดีๆเดี๋ยวร่วง ถือไว้เดี๋ยวมันร่วงหายนะ เดี๋ยวร่วงนะ
ค่ะข้อกักสุดท้ายนะคะ ตัวใหญ่ๆตรงนี้ค่ะ จะเป็นนกตะกามค่ะ
อืม
สังเกตที่คอของเขานะคะ จะมีถุงลมขนาดใหญ่สามารถยืดหดได้ค่ะ เขาจะมีนิสัยดุร้ายนะคะ กินซากพืชซากสัตว์เป็นอาหารค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นอเมซอนโซนค่ะ
เหมือนแร้งเลย
จะมีตัวกินมดยักษ์นะคะ หนูยักษ์คาปิบาร่าค่ะ เดินอ้อมไปทางด้านขวามือจะเป็นที่อยู่ของฮิปโปโปเตมัสนะคะ
เฮ้ย อากินได้ขี่รถไฟบ๊อบบ๊อบรถไฟบ๊อบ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 
ถือดีๆลูก
ถือดีๆถือดีๆถือดี
โอ้ยกินยีราฟอ๋อเรามาดูนี่แม่จำได้แล้ว
ๆอ๋อถ้าลูกมาเราไม่ได้มาฝั่งนี้เราลัดมาทางนี้
ค่ะยีราฟนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดตัวสูงที่สุดในโลกนะคะ และยีราฟจะไม่มีกล่องเสียงค่ะ ดังนั้นไม่สามารถส่งเสียงร้องได้นะคะ
อืม
ไม่กี่บาท
นะ
เท่าไหร่
อะไรนะ
เท่าไหร่
ห้าสิบบาท วันนั้นที่ผมไป
อันนี้เป็นตัว
ไปเซ็นทรัลผมว่าจะซื้อให้ลูกแล้วตอนที่ผมไป
ไปดู
ธนาคาร สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
<laughs>
ไม่กัดไม่กัดดูดูดูพี่พี่แรกที่เราดูในการ์ตูนอ่ะ
นี่นี่พี่แรดพี่แรดจอมซน
พี่แรกจอมโจรของไอคินไง เอาไปไหนแล้วล่ะพี่แรกไอคินอ่ะ
เนาะ
ไปไหนละโอ้นี่ไง
พี่แรดมากินข้าว
ค่ะซ้ายมือค่ะจะเป็นที่อยู่ของแรดขาวนะคะพี่โคซี่ค่ะ มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะช่วงโตเต็มวัยเขาจะมีน้ำหนัก
โอ้โห
สองถึงสาม ตันค่ะ ถ้าตกใจสามารถวิ่งเร็วถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
โอ้โหเร็วมาก
แรดเป็นสัตว์ที่หนังหนาสายตาสั้นค่ะ
วิ่งเร็วมากเลยหกสิบ
ขวามือถัดมานะคะ ตัวสีขาวมีเขาโค้งยาวคล้ายดาบค่ะ สคิมิต้าฮอนอริกนะคะหรือว่ากวางเขาดาบค่ะ เป็นสัตว์ในตระกูลแอนติโลปนะคะ มีเขาคู่เดียวตลอดชีวิตค่ะ หักแล้วหักเลยไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้นะคะ
อืม
ปีสาม
เป็นแต่เมื่อยแต่ที ดูพี่เขาปั่นจักรยานสามคน
มันน้ำจิ้มจ้าแม่เป้ซื้อให้มาแม่เป้ดูไม่กัดเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยไปกินเดี๋ยวแม่เป้บอก
ถือไว้ดีๆถือไว้ดีๆเดี๋ยวมันหาย
โอ้ยกินน้ำพุ เออน้ำพุที่เราปั่นมาเมื่อกี้ไง
ที่เราปั่นหลบนั่นแหละลูก เราปั่นหลบ
ซ้ายมือถัดมานะคะ จะเป็นที่อยู่ของลูกแรดค่ะ
อ๋อลูกเหรอ
ค่ะนอนอยู่ในคลองด้านล่างเลยนะคะ น้องแสนดีแล้วก็น้องแสนรักค่ะ
อ๋อ
มีอายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้นนะคะ
โอ้โห
โอ้ยเยอะมาก
เจ็ดขวบตัวใหญ่มากเลย